สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้า Isuzu นะครับกับ โตโยต้านะครับ พอดี คันข้างหลังนะครับเป็นรถพี่นะครับ ที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนด้วยกันนะครับ ส่วนคันหน้าก็จะเป็นรถของ Dear dump&truck นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นIsuzu Cab 4 1.9S นะครับ 150 แรงม้า นะครับ ราคาคันนี้เงินสดก็อยู่ที่ 685,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินก็ บวกเพิ่มไปอีก 7,000 นะครับ เกรด S 4 ประตูก็จะมีแค่ 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวไซบีเรียนกับสีบรอนซ์เงินนะครับ หรือเรียกว่าสีบรอนซ์เงินเมทัลลิก นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถ Dear dump&truck ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวีโก้กัน นี่ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาดูแม็ก นะครับ แม็ก ตัวนี้ก็เป็นแม็กของเวลนะครับ ขอบ 18 นะครับ แล้วก็มีออฟไม่ค่อยลึกนะครับ ถ้ามองไกลๆมันจะเหมือนขอบ 16 นะครับ เพราะว่า ซี่ของแม็กตัวนี้นะครับ มันดูเหมือนขอบ 16 ทั้งๆที่จริงๆแล้วออฟมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ขอบจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็น ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับว่ารถใส่ขอบ 18 หรือขอบ 16 นะครับ จริงๆแล้วก็คือมันขอบ 18 นะครับนี่ ก็แม็กลายนี้ Dear dump&truck เลือก ตั้งแต่ ออกรถเนี่ยนะครับ เป็นโปรโมชั่น นะครับ เลือก แม็กลายนี้เลยนะครับ ชอบนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ อันนี้รถพี่นะครับ ดูแม็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม็ก 6 ก้าน 5 รู 6 ก้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถ Dear dump&truck กันก่อน อันนี้เป็นบั้นท้าย นะครับนี่ บั้นท้ายก็สวยๆเลยนะครับนี่ ไปอัปเดตมานิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะไม่อะไรมากนะครับ จะให้เทียบแค่แม็กอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาชมฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้าย นะครับ ก็จะคลีนหน่อยนะครับรถ สะอาดหูสะอาดตาหน่อยนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ หน้าฝน นะครับ เริ่มจะเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับเดินทางไปไหนนะครับก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับ มันเป็นช่วงฤดูร้อนแต่มันจะเข้าหน้าฝน นะครับ Dear dump&truck ก็เลยพูดไปว่าหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้มันจะมีฝนตกนะครับ ถ้าตามสากลก็คือเดือน 4แต่ถ้าเป็น ตาม ปฏิทินสมัยก่อนเขาจะเรียกเดือนนี้เป็นเดือน 5นะครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งล้างรถนะครับ ล้าง อันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชม วีโก้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นวีโก้ Dear dump&truck ไม่ทราบนะครับว่ารถปีไหนนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 2.4 นะครับไม่ทราบแรงม้านะครับนี่ อันนี้คือรถพี่นะครับ สวยนะครับวีโก้นี่ ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ ก็แค่ ไปใส่ แม็กมานะครับ รถดูสวยเลยนะครับ ดูลงตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมล้อ นะครับ ล้อก็จะเป็น ล้อ5รูเห็นไหมครับ5รู6ก้าน นะครับ นี่ยางก็จะเป็นยาง 255/50 R18 นะครับยางเขาหน้ายางเขาจะหนาหน่อย นะครับ Dear dump&truck ชอบยางแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอรถ ยางหมดก่อนนะครับจะไปเปลี่ยนเป็น 255/50 R18 นะครับ หน้ายางมันใหญ่เวลาเราขี่เราจะสบายใจหน่อย นะครับ แม็กก็เป็นยี่ห้อของอันนี้นะครับนี่สเปคดีนะครับ ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ อ่านว่าอะไรโชกุนนะครับ SHOGUN นะครับ นี่นะครับ แม็กก็จะเป็น แม็ก สีดำนะครับแล้วก็จะมีสีแดงเล็กน้อย แต่แม็กตัวนี้จะไม่มีออฟนะครับเห็นไหมครับจะเป็นก้านยาวเห็นไหมสุดแม็กเลยนะครับสุดขอบกระทะเลยนะครับนี่ดู เนี่ยสุดขอบตรงนี้เลยนะครับมันก็เลยทำให้ดูว่า แม็กมันใหญ่นะครับ ต่างกันกับเวลนะครับ เวลก็จะเป็นแบบนี้นะครับดู เห็นไหมครับเวลเขาจะมีออฟ เป็นสีเงิน นะครับ ก็สวยต่างกัน ส่วนตัว Dear dump&truck ชอบแม็กแบบนี้นะครับแต่วันที่ออกรถไม่มีโปรนะครับโปรแม็กนี้ไม่มี ตัวนี้พี่แกก็ไปติดมานะครับเป็นสติกเกอร์ ครับเขียนว่า Vigo อะไรสักอย่างนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ คล้ายๆเหมือน ลายไฟ นะครับ รถไม่ได้โหลดนะครับ ขี่สบายมากคันนี้ ถ้าล้างสวยนะครับคันนี้ ตอนนี้หน้าฝน ฝนตกนะครับ อยู่เขตนี้นะครับ ฝนตกบ่อยนะครับนี่ รถพี่ก็สวยนะครับ Dear dump&truck นะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะไปใส่กระบะ liner นะครับ กับที่เหยียบแบบนี้นะครับเนี่ย ที่เหยียบแบบนี้มันสวยนะครับเนี่ยครับ มันทำให้รถดูหนาขึ้นนะครับทำให้รถมีมิติขึ้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดทราบว่า วีโก้คันนี้ปีอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อันนี้เขาเรียกสี บอลทองนะครับ สีนี้เขาเรียกสีบอลทอง ส่วนคันของ Dear dump&truck เขาจะเรียกว่าสีขาวไซบีเรียนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจบคลิปก่อนเพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ